การตรวจหาไขมันพอกตับด้วย FibroScan คืออะไร หมออรพิน หมอโรคระบบทางเดินอาหารและตับนะคะ การตรวจไขมันพอกตับด้วย FibroScan เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้เสริมสำหรับการวินิจฉัยโรคไขมันพอกตับ เพิ่มเติมจากการทำอัลตราซาวด์และการตรวจเลือดนะคะ เพื่อให้ความแม่นยำของการตรวจมีความแม่นยำสูงขึ้น หลักการของ FibroScan เป็นหลักง่ายๆ เหมือนหลักฟิสิกส์ธรรมดาบ้านๆทั่วๆไป วัสดุที่มีความแข็งมากกว่า ก็จะสะท้อนคลื่นเสียงที่มากกว่า เราใช้คลื่นเสียงผ่านไปในวัสดุต่างๆ เพื่อบอกความยืดหยุ่นนะคะ คนไข้ที่มีตับแข็ง ความยืดหยุ่นของตับก็จะลดลง ค่า FibroScan ก็จะสูงขึ้น ในขณะคนไข้ที่มีความยืดหยุ่นของตับปกติ ค่า FibroScan ก็จะอยู่ในระดับต่ำลงค่ะ FibroScan เองยังสามารถบอกปริมาณไขมันตับในตับคร่าวๆได้ ด้วยวิธีที่ง่ายๆ ซึ่งถ้าเทียบกับการเจาะตับในอดีต FibroScan สะดวกกว่า ปลอดภัยกว่า เจ็บน้อยกว่า ราคาถูกกว่า และสะดวกกว่าในการตรวจ รวมทั้งคนไข้เองก็เตรียมตัวได้ง่ายกว่าด้วยนะคะ ขั้นตอนการเตรียมตัวสำหรับ FibroScan ควรจะต้องงดอาหารอย่างน้อย สี่ ชั่วโมงก่อนการตรวจ test นะคะ อาหารที่อยู่ในท้องจะทำให้มีแก๊สเกิดขึ้น แก๊สที่เพิ่มขึ้นทำให้ความแม่นยำของการตรวจลดลง FibroScan ยังมีข้อจำกัดในคนไข้ที่มีน้ำในช่องท้องหรือตั้งครรภ์ ความแม่นยำจะตกลงค่ะ FibroScan เองเป็นการตรวจที่จะต้องเอาอุปกรณ์วางข้างๆตัว หากท่านเพิ่งทานอาหารมา ลมที่อยู่ในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กจะรบกวนการตรวจได้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนท่านจะมาตรวจ FibroScan รบกวนเว้นมื้ออาหารสัก สี่ ชั่วโมงนะคะ หากท่านยังมีความสงสัยหรือมีความกังวลเกี่ยวกับโรคไขมันพอกตับ เรียนเชิญท่านได้ที่ศูนย์ระบบทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ